กีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่ 7
รุ่นอายุ 105 ปี จะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลขว้างจักรชาย รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งสว่างจันทร์พราหมณ์ระยอง
สุขภาพดีของคุณตาสว่างคือตาสู้ไหมครับ <laughs> พอแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กับคุณตาสว่างจันทร์พราหมณ์นะครับ นี่นะครับ คุณตาสวัสดีครับ เดี๋ยวมีการแข่งอะไรครับ เดี๋ยวจะแข่งอะไรครับขว้างจักรใช่ไหมครับ
ครับขว้างจักร
อ๋อ
พุ่งแหลน
แล้วก็อะไรอีกครับวิ่ง100วิ่งไปแล้ว อ๋อ วิ่ง100เนี่ยได้เหรียญทองไปแล้วใช่ไหมครับ เหลือขว้างจักรกับพุ่งแหลนใช่ไหมครับ อ๋อ จะถามคุณตาว่าเคล็ดลับของเราเนี่ยในการ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ได้เป็นนักกีฬาปัจจุบันเนี้ยคุณตา กินอะไรเป็นแบบเป็นอาหารประจำวันนะครับ ทานอะไรเป็นประจำครับ
ก็ อาหารปกติครับก็
น้ำพริกปลาทูทานไหมครับ
ครับ
อ๋อ แล้วก็ผักทานผักไหมครับ
ผักทานครับ
อ๋อ แล้วเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยครับ
ก็ทานครับ
อ๋อ แล้วพวกโปรตีนอะไรเงี้ยทานมีไหมครับ อาหารเสริมอะไรเงี้ย
ก็ ไม่ได้ทานเสริมครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่เป็นอาหารธรรมชาติทั่วไป
ครับ
อ๋อ โอเค แล้ววันนี้คุณตาพร้อมเต็มที่ไหมครับ ในการแข่งวันนี้
ก็พร้อมครับ
พร้อมนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ติ๋มนะครับพี่ติ๋มชื่อจริงอะไรครับ
พี่ติ๋มค่ะ ชื่อสิริพันธ์จันทร์พรามค่ะ
อ๋อ เป็นลูกนะครับ
เป็นลูกสาวค่ะ
อายุห่างคุณตากี่ปีครับ
อายุ73อะค่ะคุณตา 105
105 โอ้
ห่างกันเท่าไหร่อะ ตกคณิตศาสตร์
32 ปี
ตกคณิตศาสตร์
32 ปี
32 ปี
โอ้ตาเนี่ยทานอาหาร3มื้อไหมครับ
3 มื้อค่ะแต่ว่า
ทานอะไรบ้างครับ
เช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องไข่ก่อน2 ฟอง
อ๋อ ไข่ต้ม
แล้วไข่ต้มค่ะ2 ฟองแล้วก็ให้กินพวกโปรตีนค่ะ
อ๋อ อ๋อ
โปรตีน
โปรตีนชง
ค่ะโปรตีนชงค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไปสนาม กลับมาก็บางทีก็กลับมาถึงบ้านบางทีประมาณ10 โมงอะไรเงี้ยหรือไม่ก็9 โมงเช้าอะไรเงี้ย
อืม
พอสัก11 โมงก็ให้ทานข้าวกลางวัน
อ๋อ
ก็จะเป็นข้าว
ครับ
มื้อกลางวันก็จะเยอะนิดนึงแต่พอมื้อเย็นก็จะเบาหน่อยนึงมื้อเย็นก็จะเน้นพวกผลไม้อะไรอย่าง
ครับ อ๋อ อ๋อ มื้อเย็นก็ทานข้าวเหมือนกัน
ทานน้อยอ่ะบางทีก็ไม่ทานแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ว่ากลางวันทานไปเยอะไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ และที่บอกกลางวันเยอะนิดนึงเนี่ย มัน กี่ทัพพีครับสองทัพพีหรือทัพพีเดียวสำหรับคนสูงอายุเนี่ย
ทัพพีค่ะทัพพีก็ค่ะทัพพีเดียวค่ะค่ะถือว่าเยอะแล้ว
ทัพพีเดียวก็ถือว่าเยอะแล้วเนาะ อ๋อเพราะคุณตาก็อาจจะไม่ได้ทานเยอะด้วยไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเหมือนตามเป็นไปตามวัยเนาะเราอาจจะทานลดลงอะไร
แต่ว่าปลาเนี่ย ทานได้นะก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ๆที่เราทานเนี่ยก็ทานได้หมด
หมด โอ้เหรอโอ
ค่ะทานได้ค่ะ
้ แล้วมีข้อจำกัดไหมครับว่าเนื้อไม่กิน หมูไม่กินไก่ไม่กินอะไร
ไม่จำกัดค่ะคือกินได้แต่ว่านานๆครั้งหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอาหารพวกผักน้ำพริกพวกปลาพวกแล้วก็อาหารพื้นบ้านอย่างเช่นแกงส้มแกงเลียงต้มส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นพวกนี้
ครับ อ๋อ อ๋อ ก็คือผักนี่ก็จะยังทานได้ปกติ
ได้ค่ะได้
อ๋อแกก็ไม่ได้จำกัดว่าอะไรทานไม่ได้
ที่บ้านเนี่ย น้ำพริกเนี่ยจะขาดไม่ค่อยได้เลยจะมีน้ำพริกอยู่ตลอดผักน้ำพริก
อืม ครับ แล้วมีแบบมีวันแบบว่าวันนี้ไม่กินเพราะว่ากินมาเยอะกินขนมกินอะไรไหมครับเพราะว่ากินขนมมาเยอะแล้ววันนี้ก็เลยงดอะไรเงี้ย
อ๋อขนมเนี่ย น้อยค่ะไม่ค่อยได้ทาน
อ๋อไม่ค่อยได้ทาน
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกผลไม้
อ๋อ แสดงว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยคุณป้าติ๋มก็ดูแลอย่างดีก็เลือกว่าอันไหนที่เหมาะกับเขาอย่างเงี้ยวันนี้คุณตาพร้อมเต็มที่ไหมครับในการแข่งวันนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ พร้อมครับ
พร้อมนะครับครับเดี๋ยวมาลุ้นคุณตา สว่างกันนะครับว่าคุณตาจะได้สักเท่าไหร่นะครับโอเคขอบคุณครับ
แรงแรง แรงแรง อ่ะถอยหลังถอยหลัง ขาให้กว้างหน่อยขา ให้กว้างหน่อยแรงแรง แรงเลยนะ แรงหน่อย
ดีกว่า
พอแล้ว ไงครับเห็นคุณตามาแข็งแรงขนาดนี้
ก็ จะพยายามรักษาร่างกายให้เหมือนคุณตา
เป็นตัวแบบอย่างของเราเลยเนาะ
ครับนี่โอ้โหนี่ถ้ามาครั้งนี้ถ้าว่าไม่ทุกครั้งจะต้องหาคุณตาให้เจอแล้วโดย
105 อ๋อ
มีคุณตาเป็น ไอดอลครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับอยู่กับคุณตาสว่างจันทร์พราหมณ์นะครับ105 ปี ขว้างจักรจบไปแล้ว ได้ประมาณ8 เมตรนะครับโอ้ที่1เหรียญทองนะครับคุณตาสว่างนะครับคุณตาครับเหนื่อยไหมครับขว้างจักร เหนื่อยไหมครับ ใช้แรงเยอะไหมครับวันนี้
ก็ ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่
ครับ
<laughs> ขว้างเห็นขว้างไป3ครั้งเลยเหรอครับ
ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยแล้วก็มีกองเชียร์เยอะเลยนะคุณตา
<laughs>
<laughs> เรามาหาเคล็ดลับคุณตาหน่อยคุณตาครับวันหนึ่งนอนกี่ชั่วโมงครับคุณตา
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ
ก็
2วิทวัฒน์วิวันธนกุลกิจ
คงจะประมาณ
8 ชั่วโมง
8-9 ชั่วโมง
พิษณุโลก
อ๋อเข้า
นะครับ
สถิติ
นอนกี่โมงตื่นกี่โมง
1.50 เมตร
ก็
และนรเชษฐ์โนใหม่นครราชสีมาสถิติ
เข้านอนก็ 6 โมงเศษๆนะฮะ
1.50 เมตร
โอ
เข้านอนแล้ว
้ แล้วตื่นกี่โมงครับ
<laughs> ตื่นก็
ตีสี่
ตี 5ตี 6อะไรนั่นนะครับ
ตีห้าใช่ไหมโอ้ประมาณตีห้าทานอาหารกี่มื้อครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ
3 มื้อครับ
สามมื้อทานอะไรบ้างครับ
1 ถาวรพันเลือง
ก็
กินข้าวหรือข้าวเหนียวหรือ
สถิติ 2.00 เมตร
กินข้าวครับ
ครับข้าวขนมจีนข้าวเหนียวทานไหมครับ
ก็ทานได้ครับ
ทานได้เนาะอ๋อแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นข้าวสวยธรรมดา
ครับ
อ๋อข้าวกล้องไหมครับข้าวกล้องทานไหมครับ
รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 วีรพล
ก็คงทานได้ครับ
ทานได้เนาะอ๋อคุณตาแล้วคุณตาเนี่ย
ธนภัยสุราษฎร์ธานีสถิติ 2.71เมตรสถิติดีกว่าเดิม
ออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนครับ
ก็ ตื่นเช้าก็บางทีก็มาออกกำลังกายนิดหน่อยครับ
ในพิธีนี้
อ๋อเช้าทุกเช้า
ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์
ครับ
และเย็นนะครับเย็นด้วยไหม
ศิลภาเทียนทองเลขานุการคณะอนุกรรมการฝ่ายเทคนิคชนิดกีฬากรีฑาที่ให้
เย็น บางทีก็
ไป
เกียรติมาเป็นประธานในการมอบเหรียญรางวัลค่ะ
ได้บางทีก็ไม่ครับ
อ๋อ แล้วตอนปัจจุบันเนี่ยคุณตาอยู่กับพี่ติ๋มใช่ไหมครับ
อยู่ค่ะอยู่กับพี่สองคน
แล้วเรา ดูแลยังไงครับอยากจะทราบเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันคุณตาเนี่ย
อ๋อกิจวัตรประจำวันของเราก็คือพอเช้าตื่นมาเนี่ยนะเราก็จะทำธุรกิจอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือตาก็หยอดตาให้คุณตาก่อนเพราะคุณตาเนี่ยตาต้องหยอดตาเช้ากลางวันเย็นแล้วก่อนนอนพอเสร็จแล้วเรา
อ๋อเป็นน้ำตาเทียมใช่ไหมครับ
ไม่ ตาแบบเป็นตาแบบเป็นฝ้าที่จะมองไม่เห็นแล้วค่ะคือหมอแนะนำให้
อ๋อ ให้หยอดไว้ทุกวัน
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็จะพากันออกไป ออกกำลังกาย
ไป ไปที่วัดอะไรนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าไปวัดตอนเช้า
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไปเดิน
ก็ไปออกกำลังกายค่ะพาไปออกกำลังกายไปบางทีก็ไปหาดชายหาดทะเลค่ะทะเลเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ทะเล
ครับ ชายหาด อ๋อ ครับ
บางทีก็ไปสนามกีฬาอะไรเงี้ยคือจะคอยเปลี่ยนเพื่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ที่แกลงใช่ไหมครับอืม
ที่แกลงค่ะที่แกลงก็ที่หาดแม่พิมพ์อะค่ะ
หาดแม่พิมพ์
หาดแม่พิมพ์นี่หาดสวยมาก
ตอนเช้าก็จะไปเดินหาดไปเดิน
หาดเดินหาดบ้างไปสนามกีฬาบ้างแล้วแต่คือเราจะ
อืม
เปลี่ยนสถานที่ไปอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วกิจกรรมในการออกกำลังกายคือเดินหรือว่าวิ่ง
เดินค่ะส่วนใหญ่จะไปเดินก่อนค่ะเดินสักประมาณกิโลนึงแต่เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ท่านยังไม่ถึง100จะเดินประมาณ2 กิโล3 กิโลแต่พออายุมากขึ้นเนี่ย ท่านก็จะแรงน้อยลงก็เดินสักประมาณ1
อ๋อ
กิโลค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็จะให้วิ่งวิ่งประมาณ100
อ๋อ
เมตร
ครับ
สักเที่ยวหนึ่งสองเที่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
อ๋อ
วันหนึ่ง
แล้วกิจกรรมประมาณออกกำลังกายเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ถ้าเป็นช่วงที่เราจะฝึกซ้อมเนี่ยบางทีเราอยู่ในสนามถึง2 ชั่วโมง แต่ก็ทำไปหยุดไปอะไรเงี้ยค่ะพักบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อ๋อ ครับ ก็คือจะเป็นเน้นเฉพาะช่วงเช้าเย็นไม่ได้ซ้อม
เย็นก็มีค่ะเย็นก็ไปสนามใกล้บ้าน
ไปเดิน ไปเดินบ้างอะไรบ้างอ๋อ
ค่ะไปเดินค่ะไปเดินด้วย
ก็จะบางครั้งก็เป็นเช้าเย็นบางครั้งก็เป็นเช้าเช้าอย่างเดียว
ใช่
นี่นะครับผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาถ่ายคลิปถ่ายเข้าคิวถ่ายรูปกับคุณตานะครับ
สุขภาพยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
รักษาสุขภาพได้ดีมาก
เดี๋ยว ร้อยพี่105ต้องมาถ่ายคุณตาอีกนะ
เพิ่งจะ72
<laughs> ใกล้แล้วโอ้ยอีกนานยังวัยรุ่นอยู่ยังวัยรุ่นอยู่
72เราจะตามอยู่
แล้วออกกำลังกายคุณตาเนี่ยคือการอะไรการเดินการวิ่ง
ครับเดินแล้วบางทีก็วิ่งบ้าง
อ๋อเดินบ้างวิ่งบ้างเป็นครั้งคราวเป็นระยะครับ
ครับ
แล้วแต่วันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ววิ่งเนี่ยคุณตาเหนื่อยไหมถ้าวิ่งอ่ะ
ก็เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากเลยเนาะ
ครับ
อ๋อแล้วว่าถ้าเดินเดินแล้วไปเดินไปวิ่งเนี่ยวิ่งที่ไหนครับสนามกีฬาหรือที่บ้านหรือที่ไหนครับ
ก็ วิ่ง คือ มันมีลานวัดนี่ก็ไปวิ่งในลานวัด
วิ่งในลานวัดเลยอ๋อแล้วพื้นมันเป็นพื้นปูนหรือพื้นดินครับ
ครับ เป็นพื้นทรายครับ
พื้นทรายแล้วมันจะล้มไหมสะดุดไหม
ก็ ไม่เคยล้มนี่ครับ
ไม่เคยล้มเลยเนาะวัดอะไรครับคุณตา
วัดป่ากล่ำครับ
อ๋อวัดป่ากำ
ครับ
อำเภอ
อำเภอแกลงครับ
จังหวัด
ระยองครับ
ระยองอ๋อถ้าเกิดว่าเช้าเช้าเนี่ยอยากไปหาคุณตาเนี่ยก็ไปเจอที่วัดป่ากำตอนเช้าได้ ไหม
ครับปกติถ้า อยู่ก็ ไปพบได้ครับที่
วัดป่ากำ
วัดป่ากล่ำครับ
แล้วตีใหญ่นี่พบตีใหญ่นะครับตีใหญ่ไปหาคุณตาได้ไหมที่วัดป่ากำอ่ะ วันถ้าเกิดว่าคุณตามาออกกำลังกายช่วงกี่โมง6 โมงเช้า
ครับ
6 โมงถึง7 โมงไหมประมาณนั้น
ครับก็ประมาณนั้นนะครับ
ก็ทุกเช้าก็จะไปเดินท
ครับ
ี่วัดป่ากำ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสตีใหญ่จะขออนุญาตไปหาคุณตาที่วัดป่ากำนะครับ
ครับ
รู้สึกดีใจและภูมิใจที่ท่านเป็นคนไทยที่ออกกำลังกาย ถึงแม้ท่านจะเป็นคนระยองก็วิ่งตามริมทะเลตามอะไรต่างลูกๆได้พาไปแข่งตอนที่ท่านเกษียณมาแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
นะท่านเป็นครู
เออ
คนหนึ่งผมก็เป็นครูพละซึ่งเป็นไอดอลผมก็เอารูปที่อาจารย์ที่ได้ลงเฟซลงอะไรไปเป็นไอดอลให้กับนักเรียน
ครับ ให้ลูกหลานอีก
ให้ลูกหลานได้
โอ้
ผมก็จะพยายามทำอายุให้คุณตาตอนนี้ผมก็66 ปีเต็มแล้วครับ
อ๋อใกล้แล้วครับอีกนาน
ครับ ครับ
<laughs> ใกล้แล้วอีกนาน
ก็ขอขอบคุณคุณตามากครับ
ถือว่า
ขอให้คุณตา
ครับ
120 ปีขึ้นไปครับ
120 ปีมาเจอกันอีกที สิ่งที่ตีใหญ่อยากจะรู้ก็คือเคล็ดลับสุขภาพดีของคุณตาสว่างคืออะไร
เป็นคนไม่เครียดครับ
ไม่เครียดนะครับ
ครับ
แล้วก็ออกกำลังกาย
ครับออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ
อ๋ออันนี้คือเคล็ดลับเลยเนาะ
ครับ
ก็เรียกว่ากีฬาเป็นยาวิเศษจริงไหมคุณตา
ใช่ครับ
ใช่เลยครับกีฬาเป็นยาวิเศษแล้วก็ไม่เครียดด้วย ครับขอบคุณคุณตาสว่างนะครับวันนี้นะครับคุณตาสว่างนะครับมีสาวๆมาขอถ่ายรูปด้วยนะครับนี่นะครับสาวคนนี้ขอถ่ายรูปกับคุณตาหน่อยนะครับ
หนึ่งสองสาม
เห็นคุณตาบอกว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ จริงไหมครับ
จริงค่ะจริง
ใช่ไหมครับ ที่แข็งแรงวันถึงวันนี้ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากการออกกำลังกาย
ใช่ ใช่อะการออกกำลังกายเนี่ยเป็นหลักเลยคิดว่าน่าจะเป็นหลักเพราะว่าพยายามจะให้ท่านได้ออกกำลังกายจะได้แข็งแรงแล้วท่านก็ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างเราไม่ต้องไปทำอะไรให้เลย
อืม
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ๋อเอาไม่ต้องเช็ดตัวเข้าห้องน้ำ
ไม่ต้องอาบน้ำเองอะไรเองตอนกลางคืนลุกขึ้นเข้าห้องน้ำก็ลุกมาเองไม่ได้ดูเลย
โอ้โห
ใช่แต่ตอนเนี้ยมาก่อนเราจะนอนย่อแยกห้องกันห้องจะอยู่ติดกันแล้วตอนหลังเอาพ่อมานอนด้วยดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อนอนห้องเดียวกันแล้ว
แต่ว่าเวลาไปเข้าห้องน้ำก็เข้าไปคนเดียวไม่ได้ไปส่ง
อืม
อ่า ฮะเนี่ย
โหยอดเยี่ยมเลยแล้วคุณตาเนี่ย
อืม
มีคติอันคือเขาไม่เครียด จริงไหมครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะเป็นคนไม่เครียดเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนอารมณ์ดี
อืมยิ้มแย้มใครมาขอถ่ายรูปแกก็ยิ้มมีความสุข
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
เออ โอ้ดีเลยอ่ะก็คือเมื่อกี้ถามคุณตาว่าเคล็ดลับคุณตาคุณตาก็บอกว่า ไม่เครียดแล้วก็ทานอาหารเขาเรียกอะไรออกกำลังกายเป็นประจำใช่ไหมครับ
อ่าแล้วก็หาแล้วก็อยู่แล้วอยู่คืออยู่ที่บ้านอากาศมันดีอ่ะ
อืม
ไปทะเลอะไรเงี้ยอากาศดี
ที่แกลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอากาศดี
โอเค
ก็ภาคภูมิใจแทนคุณตาเนาะที่สามารถรักษาสุขภาพตรงนี้ได้ดี
อืม
แล้วก็สามารถที่จะเป็น ผู้นำทางด้านการออกกำลังกายที่ดี ก็ขอชมเชยท่าน และก็แสดงความยินดีกับท่านที่
อืม
สามารถที่จะเล่นกีฬาและก็ได้แชมป์มาโดยตลอด
อ๋อ
ร้อย
ยอด
ร้อย
105
105 ปีแล้วครับครับก็
105 แล้วครับโอ้ก็เป็น
ถือว่า
เหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลานเนาะ
ใช่ใช่ฮะก็อยาก
โอ้ยอดเยี่ยมเลย
จะเชิญชวนลูกหลานรุ่นหลังๆมาร่วมเล่นกีฬากัน
ครับ
ครับออกกำลังกาย
ขอบคุณครับพี่จากทีมที่ไหนครับ
จากจังหวัดสุรินทร์ครับ
จากจังหวัดสุรินทร์พี่อะไรครับ
สุริยันครับ
สุริยัน
สุริยัน
อ๋อคุณตาชมหน้าแชมป์2เหรียญทองไปแล้ววิ่ง100เมตรกับ ทุ่มน้ำหนักไอ้ขว้างจักร2เหรียญทองพรุ่งนี้จะมีพุ่งแหลนนะครับเดี๋ยวรอลุ้นจะได้เหรียญทองไหมครับคุณตา
ก็
น่าจะได้เนาะ
ครับเพราะก็ไม่มีคู่แข่งเท่าไหร่ครับ
แล้วคู่แข่งไปไหนหมดครับคุณตา
<laughs> คงกลับบ้านเก่าครับ
กันหมด <laughs> คุณตาเนี่ยทุกวันเนี่ยเรามีความเครียดไหม พยายามมาแข่งเนี่ยมีความเครียดไหมครับ
ก็ไม่เครียดครับ
ไม่เครียดเลยเนาะ
ครับ
ไม่ปกติเป็นคนไม่เครียดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อทุกวันนี้เราก็การมาแข่งเนี่ยเราก็เหมือนมาท่องเที่ยวด้วยไหม
ครับ
เหมือนมาเที่ยวท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศสถานที่ พี่ติ๋มครับแล้วการที่คุณตาเนี่ยออกมาแข่งอย่างเงี้ยมันเหนื่อยไหมครับแล้วก็ทำให้คุณตาเพลียหรือว่าหมดแรงไหมครับ
เออเรื่อ
หรือว่ามันหรือว่าเขาชอบ
งมาแข่งเนี่ยชอบค่ะเพราะว่ามาแล้วได้ออกจากนอกสถานที่ได้ไปจังหวัดนั้น
อืม อ๋อ
ได้ไปจังหวัดนี้ได้เจอคนนั้นได้เจอคนนี้เพราะอยู่บ้านเนี่ยอยู่กันสองคน
อ๋อ
ไม่ค่อยดีคนอื่นนานๆแล้วลูกหลานจะมาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจะอยู่ประจำเนี่ยสองคนอะไรเงี้ยถ้าได้พาออกไปนู่นบ้างพาออกไปนี่บ้างเนี่ยก็จะชอบ
ครับ แสดงว่าการออกมาเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนมาท่องเที่ยวด้วย
ใช่ค่ะ
ได้เปลี่ยนบรรยากาศ
ใช่ใช่
ได้เจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เลย
อ๋อเพราะว่าอยู่บ้านนานๆมันก็เหมือน จำเจอยู่ที่เดิม
ใช่จำเจออกมาแล้วรู้สึกจะสดชื่นเจอคนนั้นเจอ
ๆอืม
ไม่เคยหงุดหงิดใส่ใครเลยมาคนนั้นขอถ่ายรูปไม่เคยเห็นเขาแสดงอาการหงุดหงิด้เลย
โอ ดีมากเลย
อ่า
ก็จริงๆก็ต้องขอขอบคุณพี่ติ๋มมากๆเลย <laughs> อยากจะให้เป็นบทเรียนกับน้องเด็กๆหลานๆนะครับอยากให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ติ๋มมากเลยที่ดูแลคุณตาอย่างดีแล้วก็ทำให้เป็นขวัญใจของนักกีฬา
นักกีฬา
วงการเมืองไทยเลยเนี่ย
ใช่ค่ะตอนเช้าเดินมาเนี่ยจังหวัดนั้นจอดตรงนี้ถ่ายรูปจังหวัดนั้นจอดตรงนี้ถ่ายรูปกว่าจะไปถึงที่รายงานตัวได้นี่แวะถ่ายรูป3-4 ครั้ง
ก็อยากให้พี่ติ๋มฝากข้อคิดแง่คิดอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆในช่องกสิหน่อยครับ
ค่ะในเรื่องของสุขภาพแข็งแรงเนี่ยก็เรื่องของคิดว่าที่มามากที่สุดก็ที่สำคัญมากเนี่ย ก็คือการออกกำลังกาย แต่มันก็ต้องคู่กันไปต้องกินอาหารต้องพักผ่อน
ครับ
ต้องอารมณ์ดีต้องอยู่ในที่อากาศดีนะมันก็ต้องควบคู่กันไปด้วยไม่ใช่อันใดอันหนึ่ง
ครับ
การออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้เราแข็งแรงเมื่อเราแข็งแรงเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่มาใช่ไหม
ครับ
จะทำอะไรก็กระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าอันเนี้ยที่สำคัญและอย่างหนึ่งสำหรับ
ครับ
คนที่ มีผู้สูงอายุในบ้าน
ครับ
นะก็ต้องอยากจะให้คือนอกจากว่าคือ ลูกทุกคนเนี่ยก็ดูแลพ่อในเรื่องการกินการอะไรดีอยู่แล้วแต่บางทีอาจจะไม่ได้พาไปออกกำลังกาย
ครับ อืม
ใช่ไหมคะงั้นสุขภาพ ก็อาจจะไม่แข็งแรงเท่าที่ว่าคนที่ได้ออกกำลังกายก็อยากจะให้ ลูกหลานเนี่ยดูแลผู้สูงวัยที่ในบ้านเนี่ยในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยค่ะ
แล้วพี่ติ๋มก็ได้รับเหรียญทองแดงเหรียญทองสองเหรียญ
เหรียญทองไป 2 เหรียญแล้ว เหรียญทองพุ่งแหลนกับทุ่มน้ำหนัก
โอ้โหแล้วก็ได้วันนี้ได้เหรียญ
เหลือ วันนี้ได้เหรียญทองแดงวิ่ง 4 คูณ
ทองแดงผลัด
100
4x100 ครับแล้วคุณตาก็จะมีคุณตามีแข่งหมด3 รายการ
ค่ะ 3 รายการแข่งไปแล้ว2ค่ะ
รับไป2เหรียญทอง
ค่ะเหลือวันที่25
ซึ่งจะแข่ง
พุ่งแหลน
พุ่งแหลนรายการสุดท้ายที่ 3
ค่ะ รายการ ค่ะวันที่ 3
ก็น่าจะเป็นเต็งหนึ่งเนาะ
ค่ะ หาคู่มาแข่งยากหาคนมาแข่งยากค่ะ
<laughs> โอเคก็ตามเชียร์พี่ติ๋มแล้วก็คุณตาสว่างจันทร์พราหมณ์ต่อนะครับพวกเรา
ค่ะค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ติ๋มครับขอเข้าเฟรมกับพี่ติ๋มด้วยนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณครับ ออกกำลังกายเป็นประจำแล้วก็ทานอาหาร3มื้อ
ครับ
อ๋อทานข้าวเป็นประจำนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูภาพบรรยากาศการรับรางวัลนะครับ ของคุณตากัน
ต่อไปนี้จะเป็นพิธีมอบเหรียญรางวัลขว้างจักรชาย รุ่นอายุ 105 ปี
ปรบมือหน่อย
ในพิธีนี้ขอกราบเรียนเชิญ พันตำรวจโทบุญชูจันเดชะ อดีตนักวิ่งทีมชาติไทยเหรียญทองซีเกม เป็นประธานในการมอบเหรียญรางวัล รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งสว่างจันทร์พามระยองสถิติ 8.15 เมตร
เย้
ในพิธีนี้ขอกราบขอบพระคุณ พันตำรวจโทบุญชูจันเดชะ อดีตนักวิ่งทีมชาติไทยเหรียญทองซีเกม ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการมอบเหรียญรางวัลค่ะ
คุณตาสว่างจันทร์พราหมณ์นะครับขว้างจักรที่1เหรียญทองนะครับ ไร้คู่แข่งนะครับ ไร้คู่แข่ง 105 ปี 105 ปีนะครับปรบมือให้คุณตาหน่อยครับ
ต่อไปนี้จะ
ต่อไปเป็นรายการถ่ายรูปนะครับ คุณตา
เซเลบ 1,500 เมตร รุ่นอายุ 45 ปีหญิง
ขอเชิญถ่ายรูปครับผม
ขอกราบเรียนเชิญพันตำรวจโทบุญชูจันเดชะ
<laughs> นี่นะครับ
อดีตนักวิ่งทีมชาติไทยเหรียญทองซีเกม
ตาสว่างจันทร์พราหมณ์
เป็นประธานในการมอบเหรียญรางวัลค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2นิตยาเกิด